เนาะ
ข้อยก็เออเขาไปกู้มันให้สองมื้อ
ของกัน ติ ว่างหั้นน่ะ
คนงาน
บ้านเราบ่
บ้านบ้านมาคงใหญ่
คน โอ้
เด็กก้อยเขาไป
ติ กู้แล้วไป
เดี๋ยวอยู่ป่าหนึ่ง
ได้หลายปานใดกู้ว่างหั้น
โอ้ยกู้สองมื้อได้สามเที่ยวเที่ยวละห้าพัน
มันเป็นราคา
เป็นจั่งว่ามันมันย้านเงินจั่งว่าย้าน
บ่งามแม่นบ่
มันหัวบ่ดกบ่เป็นหวี
รึจั่งใด เออ ได้ยินคนเว้าว่าจั่งซั้นล่ะ มื้อวานเฒ่ายายหนึ่งว่าอั่น
ต้อนแต้นเป็นสองหัวสามหัว
อั่นมันย้านราคาพะนะ
เออมันย้านราคา
เอ้า ก็ส่ามาเว้าตาอยากหัวแท้ แม่นพะนะ
บัดนี้
มันย้านราคาย้านเงินพะนะ <laughs>
ปุ๋ยก็แพง
จั่งใดคือว่าจั่งซั้นซั้นดอก
เพราะว่ามันเจ้าเปิดแต่อยู่บ้านหนองไผ่พู้น
โอ๊ย เปิดแต่โควิดพู้นล่ะ ตุข้อยย้านโควิดเนาะ แต่กี้ย้านบักคักเดะ
เดี๋ยวนี้
แนวว่าตายเนาะ
เออแต่กี้ย้านอยู่เดี๋ยวนี้ก็
อืม เซาย้านแล้ว อือ เซาย้านแล้ว
ข้อยข้อยไข้แล้วพอข้อยเลยไปตรวจมันก็เลยพ้อ
อืม คันไข้ตรวจมันก็พ้อล่ะ
ข้อยไปหว่านปุ๋ยรองพื้นตากแดดสองมื้อ
อืม เป็นหูด เป็นหวัดเออ
เออเป็นเป็นหวัดเป็นมีน้ำมูก
เออ
ค่ำมาอาบน้ำหนาวสะบั้น
เลยตรวจ
แม่นแล้วเด้อซั้นดอก
อืม เลยตรวจอะติ
อืม
บ้านเดียวกันเลย
ก็พ้อขึ้นสองขีดแดงแดงกว่าของลูก
ติ ไป <laughs>
บ่เจ็บคอบ่หยังเดะ
แม่น มัน มันผู้ลางคนก็บ่เจ็บคอปานนั้นดอก
แต่ว่าลูกข้อยเจ็บ
ผู้ลางคนก็ไอ ผู้ลางคนก็บ่ไอ
ตากแดดตากในหน้าดำหน้าเข้าฝ้าหมดแล้ว
<laughs> แดดแฮ่งแดดคักเนาะ ซุมื้อนี้เนาะ
ข้าวงามคักไปมัน
โอ๊ย บ่ทันได้ไปเบิ่งเที่ยอยู่ มื้อนั้นข้อยไป อั่น มันเป็นตางามอยู่เดะ แต่ว่ามันหั้นบ่มีน้ำเนาะ
สาบ่มีเด้อ
มี หั้นบ่ทันได้สูบใส่ หว่างสองสามมื้อมันก็เป็นตกมาอยู่ เอ้า มื้อวานนี้โคกกลางโคกรามคือว่าแรงอยู่ ทางบ้านเจ้าแรงบ่นะเดะ
บ่
มื้อวานยามเขาแลง
สิไปแหงหยังแต่ส่ำเหนียวจักจั่น
<laughs>
ซุข้อยเก็บมันช่วยเพิ่น
สารคามแรงเดะ
เอออยู่สารคามนี่แฮ่งแรง ไปตกจังโมง
เดี๋ยวเบิ่งอยู่เอ้าฝนตก
ยามข้าวคนเกิดแล้วก็บ่มาตกแข่งขันข้าว
มันถ้าหำแต่ยามเราหว่านตั่ว
โอ้ยยามวันแล้วนี่
บัดเกิดแล้วมันบ่อยากหำอยู่นี่
ไปเฮ็ดใหม่ยามลม
เอาวงหนึ่งได้เฮ็ดสองเที่ย
ลมยังลงบ่ได้ที่งานซุ่มสองงานแล้วนี่
อืม
ว่าสิบ้านใหม่เอารถไปปั่นบาดนี้มัน
<chuckles>
น้ำมันเน่าแล้วเกิดมาหยังมาหยัง
อั่นคันน้ำโฮงมันบัดเป็นบ่เกิดดีเนาะ
บ่ บ่เป็นตาได้กินข้าวนำ หาลังว่างหาลังอันงานก็เฮ็ดไปแล้วว่านใหม่
ข้าวก็ถูก
งานใดเขาเฮ็ดเขาไว้ก็เฮ็ด
<chuckles>
โอ้ก็ซื้อท่อไม้มาเสียน้ำอยู่สาใส่สิได้บ่
อันนี้ว่าสิ
แล้วบ่
น้ำมันบ่อึดแล้วมันก็หัวบ่เปลี่ยนบกนอนน้ำม่วงๆนะ
สูบ ว่าสิสูบหนอง อั่น เทิงอยู่
สาเจ้าของน่ะห้วยก็บ่ได้อยู่ใกล้
สิฆ่าปลาดุกยักษ์ว่ะ
แล้วไปเด่น แล้วก็มา ของพอมันยังดอกยังสามแปดเอายังมันยังแปดร้อยได้มาเบิกมันเทียไป บัตรของเจ้าบัตรยัง ของเจ้ามันยังหาร้อยบ่บัดนี้กดออกมานะบางทีมันหันมันเหลืออยู่สามร้อยสองบาทของเจ้าน่ะ ว่าย้ำเจ้าให้ลูกมากดอ่ะมันสิตัวเอาของเจ้าเบิดอ่ะน่ะ
มันบ่ตั๋วดอก
ว่าตัวก็บอกไว้นั่นล่ะข่อยบ่ได้เอาอันใบสลิปมาแต่ของพอยังสามสิบแปดบาท พ่อแม่นบอกเงินในบัตรยังเงินในบัตรยังยังสามร้อยสองบาทแต่ดอกห้าคุณกินมากดเพราะว่าเงินมันก็เอาเข้านำกันน่ะนะ บ่แม่นว่าญาติน้องตัวดอก ก็บอกไปซื้อเอาก็บ่มาขึ้นทั้งหลัง ทั้งหลังน้ำมันน่ะ เอานั่นน่ะย่างอ้อมย่างอ้อมค่อยๆย่าง ของพอเงินแปดร้อยนั้นแย่งบัตรบัตรมาเฮ็ดบัตรใหม่ได้บัตรเงินเก่าที่ค้าบัตรนั่นอยู่หันค่ามักอยู่หันเงินแปดร้อยคือสิบ่ยังข่อยละเงินอยู่ มันเบิกออกเรียบ บัตรธกส มาอันบัตรเขาอายัดก็เลยมาเฮ็ดใหม่น่ะนะ บัตรของแม่ก็เหลือแต่เด้ ข่อยจะว่าข่อยว่าอยู่นั่นล่ะ ของแม่นั่นน่ะที่ว่าเอาเข้าตอนนั้นห้าร้อย